เราอยู่กันกับจักรพรรดิแห่งสายหมอกกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในคลิป33นะ โดยการใช้อาเลน นะครับ นะครับ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นผมเปิดคลิปอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้เป็นยังไงผมก็จะลงอยู่ดีนะ โอเคเซตไอเทมผมก็จะออกเป็นประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าเพิ่มดาบ เดลพิเชอร์มา1อันนะครับ เกมนี้ไม่มีฟาร์มนะ แล้วเราเจอมูหลานนะครับ แล้วเราก็อยู่กับ skin คิริโตะนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเวล4ครับ เราอาจจะเก่ง ราคานะ slow โอ้ไม่โอ้ โดนต่อยอย่างนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับสำหรับอเลนนะ เลือดโหลทั้งนั้นเลย แต่ทีมไม่มาเลยครับผม นะ อันตีผมอีก13วิ นะครับ มาดูกันว่าผมจะเอาชนะเกมนี้ได้หรือไม่ โอ้ยโอ้ยเจ็บ ระเบิด damage ไม่เป็นไรครับรอเราได้ดาบ critical นะครับ และทุกอย่างอาจจะดีขึ้นผมลืมแนะนำฝั่งตรงข้ามเลยก็คือ มีแรดมีดาซี่มีมูลานะฝั่งเราก็จะเป็นอัลเลนโจ๊กเกอร์ อาปิชา นะ เซตไอเทมผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ล็อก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 ครับ ได้ ต้องให้โจ๊กเกอร์เกิด เป็นอย่างนี้ไม่ดีครับ ได้นะ ทำเป็นเล่นไป อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับถึงปานกลาง แต่เป็นยังไงคลิปนี้ผมก็จะลงอยู่ดี โอ้ย ทำไมมันแรงจังหน้าดาซี่ ปวดหัวเจอมูหลาน ขังก็ไม่โดนอีก โอ้ยโอ้ยสตาร์เบอร์ซีครับ ได้มาหนึ่งตัวก็คือดาซี่ สกอร์ครับตอนนี้ ก็เป็น2-3นะครับแล้วก็ สกอร์ผม kill 1ตาย2 assist 0นะครับ ไปดูกันเลย โอ้โห อย่ากระตุกได้ไหมขอร้อง สวยครับผม ล็อกแรดครับ แล้วแรดหายไปเลยฮะ อุ้ย อุ้ย มาอย่างนี้คิดอะไรอยู่ครับดาซี่ เราก็เริ่มแรงแล้วครับ โอเค เกมนี้เราต้องเอามังกรเพื่อสร้างความได้เปรียบบ้างนะครับ เรียบร้อยเราได้ ซันซี่ครับ อือหือ โอเคครับอุ้ย แล้ว damage เราอย่างแรงครับผมเราได้มูหลานมาด้วย จากการตีมั่วๆ เรียบร้อยครับเก็บ3เกมนี้สกอร์ผมก็5นะครับ ค่า5ตาย2 assist 1นะครับ สกอร์รวมทีมก็8-5ก็ถือว่าดีครับ เรียบร้อยโอ้คีย์เราแรงแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นดาบไฟฟ้านะครับ ไม่สิ เราไม่ขึ้นเป็นดาบไฟฟ้าเรายังไม่เน้น อัตราคีย์เยอะขนาดนั้นแค่นี้ก็ นี่แล้วสวยครับผมโจ๊กเกอร์เราทำดีมากครับ สับอย่างนี้ แล้วก็สับอย่างนี้ด้วย เรียบร้อยครับมูลาน ไม่รอดครับ กระตุก แล้วก็ได้มังกรแล้ว อุ๊ย ได้นะครับ สกอร์ผมก็ kill 6ตาย3 assist 2นะครับ สกอร์รวม 12-7 มูหลานสับไม่เข้าหรอครับ โอ้ไม่ ไม่ตายด้วย แต่อย่าประมาทดาซี่นะครับ ดาซี่ตอนนี้ของ ก็เริ่มตามเราทันแล้ว ผมจะไม่ออกตีไว ผมจะขึ้นดาบเดลิเชอร์มาก่อน และค่อยขึ้นตีไวทีหลัง โอเค เรียบร้อยครับ นี่คือข้อดีของการขึ้นเดลิเชอร์มาก่อน และให้ขึ้นดาบไฟฟ้าทีหลัง ครับ ข้อดี 10 วิ ulti โอเค นี่โคตรแรงครับ เราใส่ rune อันนั้นนะครับ ผมไม่บอกครับ ความลับ อู้เจ็บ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  ไม่นะ โอ้โห ดาซี่แรงจัด โอ้ไม่ สีจิ้วทีเดียวผมหายเลยโอ้ไม่นะ คลิปนี้ผมอาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ แรดหายไปในกี่เมฆแล้ว เฮ้ยเพื่อนเกมนี้จะจบเลยเหรอ กันหน่อยก็ได้ ขอร้องเพื่อนกันหน่อยเพื่อน กันหน่อยเพื่อน ก่อเกิดครับ ผมไม่อยาก ดาซี่เลยครับ สตาร์บัสตีน สตาร์โดน เกือบแพ้นะครับ เรียบร้อยนะครับ และตาย แล้วอันติอีก8 วิ ผมต้องการมังกร ตอนนี้ด่วนๆ มังกรน้ำแข็ง เรียบร้อยครับ จบได้นะผมได้ก่อเกิดแล้ว สกอร์ก็18-12นะครับ เรียบร้อยครับตาย เซตที่ผมก็ออกประมาณนี้ผมออก ตามเกมนะครับ เราเจอเวทเยอะไหมเราเจออะไรเยอะไหม เกมนี้ผมออก เดลิเชอร์มาก็คือ เจอเวทตัวเดียวครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงนะครับ จบลงไปแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำคลิปด้วยนะครับผม